สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องเดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิว ของเล่นนะ จากปี 2024 เอ๊ะ 2025 นะครับ มาถ่ายว่าโมเดล มีอะไรเพิ่มเติมบ้างปีที่แล้วนะครับ ปี 2025 นะครับ ผมก็อยากสะสมต่อนะครับ ผมก็อยากสะสมต่อ สะสมไปเรื่อยๆนะ นี่เลย ชั้นแรกจะเป็น Transformer ที่คุณเคยเห็นมาก่อนนะครับ ชั้นแรกจะเป็น Transformer นี่เลย ผมก็สะสมไปเรื่อยๆ ปี 2025 นะครับ ผมก็ จะครบ 8 ปีแล้วนะครับ จะครบ 8 ปีแล้ว ชั้นแรกจะเป็น Transformer ล้วนๆเลยนะครับ นี่เลย Transformer ล้วนๆ แล้วก็ชั้นที่2 ชั้นที่2จะมีพวก โมเดลอะไรต่างๆของญี่ปุ่นนะครับ นี่เลย ชั้นที่3นี่นะครับ ชั้นที่3จะมีพวกซูเปอร์ฮีโร่อะไรต่างๆของตะวัน ออกหรือตะวันตกอะไรเงี้ยนะครับ มีไดโนเสาร์ เวนอมอเวนเจอร์อะไรก็ตามนะครับ ค่าย DC Angry Birds ก็มีนะครับ แบ็คแมนก็มีกอซิลล่าหายไปไหน มีกอซิลล่าตัวเดียว นี่ อยู่ในกล่องนี้ ตัวใหญ่ๆผมจะเอาไว้ในกล่องนะ หางยาวๆอะตัวใหญ่หางยาวๆผมจะเอาไว้ในกล่อง แล้วก็ตรงนี้ นะครับ เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกเล็กๆน้อยๆนี่เลย มีรถเหล็กอยู่ในกล่องเนี่ย รถเหล็กอยู่ในกล่องนะครับ เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ ผมก็สะสมเรื่อยๆนะ ตัวนี้ผมจะสะสม Transformer เป็นหลักนะ ผมจะสะสม Transformer เป็นหลัก เพราะว่าผมชอบ Transformer นะครับ นี่เลย Transformer จะมีถังป๊อปคอร์นแก้วน้ำนะครับ ถังป๊อปคอร์นเก่าๆ นี่ไอ้นี่รถบังคับแล้วก็ ไอ้นี่เหมือนตกประกอบเป็นรถกระดานแบบนี้นะ นี่เลย ปี 2025 นี้ผมอาจจะซื้อของเล่นมาใหม่ๆนะครับ อาจจะซื้อของเล่นใหม่ๆมารีวิวนะครับ ปี 2025 นี่เลย ผมมาก็ปกติที่ผมสะสมอะ Transformer ก่อนนะ สัก 2-3 ปีนะครับครบ 2-3 ปีปุ๊บ ผมเลยลองเก็บลายอื่นมั่งแบบการ์ตูนหนังเรื่องอื่นมั่งนะครับ เมื่อก่อนอะผมเก็บ Transformer เรื่องเดียวเลยอะนะครับ เลยสะสมเรื่องอื่นมั่งนะครับ ขอโทษนะเสียงแมวมันเข้ากล้องนะครับเสียงแมวมันเข้ากล้อง นี่เลย แล้วก็มีเสื้อลาย Transformer นะครับเสื้อลาย Transformer นี่เลยนะ ปี 2025 นะครับ ถ้า ท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่วยหน่อยนะ พักเนี้ยไม่มีคนดูเลยอะนะครับ ไม่มีคนกดไลค์กดติดตามให้เลยอะช่วยหน่อยนะครับผมอยากให้ถึงแสนคนเร็วๆนะครับ ผมอยากให้ถึงแสนคนเร็วๆช่วยติดตามหน่อยนะครับ นะผมขอร้องละนะครับผมขอร้องเลย นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับอย่างงั้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย